สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รถจะมาบอกว่าที่แม่รถไม่ได้ลงอ่ายูทูบเบอร์บ่อยๆอ่ะเมื่อก่อนลงบ่อยว่าแม่รถว่าง นี่แม่รถก็ไม่ได้ไปไหนมันก็ไม่ว่างค่ะ สามีถ้าสามี holiday ถึงได้ไปไปเที่ยวได้ ทีนี้แม่รถไปไหนไม่ได้เลย อยู่บ้าน อยู่บ้านอย่างเดียว ก็เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้ไปทีนึง ไปนู่นไปนี่กินข้าวทีนึง ถ้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านแต่งตัวทำ TikTok นี่แหละค่ะ ขัดหน้าทาผิวค่ะ วันวันวันเสาร์ก็ไปทำงานหรือวันอาทิตย์ก็ไปทำงานค่ะ แม่รถทำงาน อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้ภาระลูกหมานี่แหละค่ะ มีหมามีแต่ภาระทั้งนั้นเลย จะทิ้งก็ไม่ได้เพราะความรัก รักลูกหมานี่แหละค่ะ แม่รถรักลูกหมาลูกแมว มีทั้งหมามีทั้งแมว มีต่างกับตัวค่ะ ไม่ทากากเลยค่ะ ถ้าแม่รถไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะไม่ได้ไปไหนค่ะ อยากไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้ไป เพราะว่าไม่มีใครพาไปสามีก็ทำงาน ก็ห่วงแต่ลูกแต่หมานี่แหละห่วงหมูหมาไม่มีใครดูให้ก็เลยไปไม่ได้ ถ้าไปก็ต้องเอาไปให้เขาดูให้ วันละหกสิบดอลแพงค่ะตอนนี้ขึ้นเป็นร้อยค่ะร้อยดอลแล้วค่ะเข้ากับเป็นบ้านเราก็บาทละสามพันแล้วค่ะสามพันบาทต่อวัน ถ้าแม่รถไปเมืองไทยที่สามอาทิตย์ก็ต้องจ่ายเขาอย่างนั้นละค่ะ คิดเอาเองกันแล้วกัน วันละสามพันบาทจ้างเขาดูนะคะ กินนอนอยู่กับเขาหมานะคะ เป็นโรงแรมหมาโคตรเบื่อเลยค่ะ มีหมาตัวหนึ่งมีแมวตัวหนึ่งภาระทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้รวยอะไรหรอกค่ะทำงานค่ะ หมาต้องเลี้ยงหมาไปด้วย <laughs> ถ้าไม่เห็นแม่รถลงคลิปบ่อยก็อย่าว่ากันนะคะ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ ก็ไปไม่ได้ไม่มีใครดูจะเอาไปฝากเขาก็โอ๊ยลูกเขาก็ทำงาน ต่างคนก็ต่างทำงานค่ะ เขาไม่มีเวลาให้เรานี่ค่ะ นี่ไม่ใช่อะไรนะคะ หัวไชเท้าค่ะ กินให้ขยายเส้นเลือด ไขมันในเส้นเลือดค่ะ ไม่ลดกินค่ะ อ้วนเกิน เก๋มีกินมันขนมปังสามแผ่นสิบแผ่นค่ะ ไม่ลดกิน มันไม่อ้วนได้ยังไงคะ กินขนาดนั้น <laughs> ใครชอบไม่ลดก็ติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แม่รถจะขอบพระคุณมากนะคะ กดติดตามแม่รถ กดไลค์กดแชร์อย่าคอมเมนต์อย่างเดียวค่ะ กดติดตามด้วยอย่าคอมเมนต์อย่างเดียว ให้กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ